ตอนนี้ค่ะกัมพูเดินทางมาที่ป่าละอูนะคะ เป็นพื้นที่อยู่ในอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ อยู่ในแนวเขตเทือกเขาตะนาวศรีนะคะ เพราะว่าความขึ้นชื่อของทุเรียนป่าละอูค่ะ เราจึงต้องมาตามหาแล้วก็สวนที่เราจะมาตามหาก็คือสวนของลุงน้อยนะคะ ซึ่งเป็นไร่แบบเกษตรธรรมชาติด้วยล่ะค่ะ
ซึ่งในปัจจุบันนะคะ ประเทศไทยมีพื้นที่เพาะปลูกทุเรียนโดยรวมประมาณ 700,000 ไร่ค่ะ และก็ให้ผลผลิตนะคะ รวมแล้วกว่า 650,000 ตันต่อปี ซึ่งทุเรียนนะคะมีปลูกมากที่สุดในเขตภาคตะวันออกค่ะ รองลงมาก็ได้แก่ภาคใต้และก็ภาคอื่นๆค่ะ คนส่วนใหญ่นั้นนะคะ คิดว่าทุเรียนคุณภาพดีมักจะอยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออก แต่จริงๆแล้วนะคะ ที่ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ค่ะ ที่สามารถปลูกทุเรียนให้ได้คุณภาพที่ดี และสวนของลุงน้อยนะคะ ก็เป็นสวนเก่าแก่ที่มีการนำเมล็ดพันธุ์ทุเรียนมาปลูกค่ะ โดยสวนแห่งนี้นะคะ มีทุเรียนอยู่ทั้งหมดประมาณ 600 ต้นค่ะ
ลุงน้อยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลุงน้อยนะคะ เป็นเจ้าของสวนทุเรียนแล้วก็คือเข้ามานี่เห็นไม่ใช่แค่มีแต่ทุเรียน แต่มีแบบว่าผลไม้นานาชนิดเลย
ครับก็ยากครับที่นี่ก็คือจริงๆแล้วเราอยากจะเน้นไปให้เป็นส่วนหลักๆเพื่อส่วนรวมแล้วก็เน้นในเจ้าของสวนก็อยู่เศรษฐกิจแบบพอเพียงของท่าน
ค่ะ
สวนของลุงน้อยแห่งนี้นะคะ ปลูกผลไม้ชนิดอื่นๆมาก่อนค่ะ อย่างเช่นมังคุด ลังสาด แต่ว่าด้วยความที่ลุงน้อยเองนะคะ เป็นคนที่ชอบกินทุเรียน จึงนำเอาเมล็ดพันธุ์หมอนทองมาจากทางชุมพรและก็จันทบุรีมาลองปลูกค่ะ เริ่มจากปลูกกินเองก่อนนะคะ และลุงน้อยค่ะ ก็ทนุถนอมดูแล คอยเอาใจใส่ต้นทุเรียนเป็นอย่างดี จึงทำให้รสชาติของผลผลิตที่ได้นั้นนะคะ ออกมาเป็นที่น่าพอใจ หวานอร่อย ลุงน้อยก็จึงเริ่มทำการขยายพันธุ์ปลูกเพิ่มมากขึ้นค่ะ การขยายพันธุ์ทุเรียนนั้นนะคะ มีหลายวิธีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเพาะเมล็ด การตอน การติดตา การทาบกิ่ง และก็การเสียบยอดค่ะ ส่วนวิธีการเพาะพันธุ์นะคะ ชาวสวนเขาก็จะเลือกเอาเมล็ดที่ดีๆ พันธุ์ดีๆ ไปเพาะก่อน หลังจากที่ต้นทุเรียนโตแล้วนะคะ เขาก็จะทำการขยายพันธุ์ด้วยวิธีการต่างๆ แต่ว่าวิธีที่ขยายพันธุ์ทุเรียนได้สะดวกและก็ทำได้จำนวนมาก ได้ผลดีกว่าวิธีอื่นๆนั้นก็คือการเสียบยอดค่ะ
เริ่มแรกก็ ออกลูก ผลผลิตให้ผลผลิตแล้วก็คุณภาพดี
ค่ะ
เนื้อหวาน
ค่ะ
มัน
อืม
เมล็ดลีบ
อืม
นะหวานมันเมล็ดมันแล้วก็ เนื้อแห้งสนิทไม่ไส้ซึม
ค่ะ
นะ นี่เลยนี่ที่มาของทุเรียนบ้านอู
และสาเหตุที่เรียกว่าป่าละอูนั้นนะคะ ก็เพราะคำว่าละอูเป็นภาษากะเหรี่ยง แปลว่าไผ่ค่ะ ลุงน้อยบอกว่าในสมัยก่อนพื้นที่ตรงบริเวณนี้นะคะ เป็นป่าไผ่ค่ะ จึงทำให้พื้นดินบริเวณนี้มีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างมาก และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะ ที่ทุเรียนป่าละอูนั้น มีรสชาติที่ดีและก็แสนอร่อย
จริงๆแล้วก็เรียกว่าพันธุ์หมอนทองเลยครับหนูแต่ว่า
ก็คือเป็นหมอนทอง
หมอนทองแต่ต้นพันธุ์แล้วก็พันธุ์จากที่ชุมพรป่าพันธุ์จากชุมพรมาปลูกเหมือนกัน
ค่ะ
ทางจันทบุรีมาปลูกเหมือนกันแต่ด้วยว่าภูมิศาสตร์ที่นี่
ค่ะ
อุณหภูมิที่นี่เลยมันเปลี่ยนให้รสชาติให้ทุเรียนที่นี่มีชื่อเสียงหวานมันเมล็ดลีบ
อือฮึ ค่ะ
เนื้อมาก
ค่ะ
คือมันเปลี่ยนจากนั้นคือว่าอุณหภูมิที่ดีของทุเรียนเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ 24 ถึง 35
หมายถึงอุณหภูมิอากาศ
อากาศ
24-35
35
ค่ะ
อันนั้นอุณหภูมิอันอุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุดใช่ไหม
ค่ะ
แต่ที่นี่ของเราอ่ะบางครั้งมันขึ้นถึง39ความร้อนเดือนมีนาเมษา
39 แล้วมีวิธีการยังไงควบคุมยังไงคะ
คือวิธีการเนี่ยก็คือคงจะไม่ควบคุมธรรมชาติไม่ได้หรอก
ค่ะ
นอกจากจะช่วยลดอุณหภูมินิดหน่อย
ยังไงอะคะ
ก็คือก็ต้องปลูกต้นไม้ให้เยอะๆ
การปลูกทุเรียนนั้นนะคะ เกษตรกรนิยมปลูกกล้วยนาน 1 ปีก่อนที่จะเริ่มปลูกทุเรียนค่ะ เพราะว่าต้นทุเรียนที่ปลูกใหม่นะคะ จะไม่ค่อยทนต่อแสงแดดมากนัก หากเจอแดดจัดจะทำให้ต้นทุเรียนตายได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ต้นกล้วยและใบกล้วยสามารถเป็นร่มเงาช่วยบังแสงแดดให้ต้นทุเรียนได้ และข้อดีของต้นกล้วยนั้นนะคะ ก็คือเก็บน้ำไว้ในลำต้นได้มากค่ะ เวลาหน้าแล้งนะคะ ความชื้นของต้นกล้วยก็จะสามารถถ่ายเทมาที่ต้นของทุเรียนได้ รวมถึงต้นไม้อื่นๆด้วยค่ะ และทุเรียนที่นี่นะคะ เมื่อเติบโตมีอายุประมาณ 3-4 ปี ก็จะเริ่มออกดอกค่ะ พอเข้าสู่ปีที่ 5 นะคะ ก็จะให้ผลผลิตประมาณ 10-20 ลูก และต้นทุเรียนที่นี่นะคะ ถ้ามีอายุ 10 ปีขึ้นไป ก็จะให้ผลผลิตเป็นร้อยๆลูกเลยล่ะค่ะ
แล้วแบบว่าช่วงฤดูการให้ผลน่ะค่ะเท่ากันกับที่อื่นไหมอะคะ
มันจะเคลื่อนไปตามอายุการตกของฝน
ค่ะ
ทางจันทบุรีทางระยองก็อาจจะออกเดือนมีนาเดือนเมษาพฤษภาใช่ไหมของเราจะมาแก้ชุกๆกับกรกฎา
เมษา กรกฎา
อ่อนว่าทั้งที่ล่างจันทร์ประมาณ2 เดือน
อืม
แต่ตัวนี้มันเป็นข้อดีที่มันออกถ้อยทิ้งระยะเพราะว่าทำให้เกษตรกรเราเนี่ยมีผลไม้ถอน ทานตลอดเวลา
เออมีทุเรียนกินตลอดเลยอย่าไปเพิ่งไปกลัวทุเรียนหมดถ้า
ไม่กินละเราละ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไปมันไม่ต้องกลัวไปซ้อนกับจันทร์หรือระยอง
ค่ะ ค่ะ
ของเราปลาละอูนี่นะครับแล้วเราก็ไม่ต้องไปกลัวว่าจะไป ตรงกับทุเรียนใต้
ค่ะ
เพราะของเราตัดชุกเดือนกรกฎา
ค่ะ
ณเวลานี้ของจันทบุรีก็จะหมดแล้ว
ค่ะ
ทั้งพอของเราหมดเดือนกรกฎาสิงหาของกันยาตุลาของใต้ก็จะออก
ค่ะ
ถ้าว่าต้น สมบูรณ์อย่างนี้ใบสมบูรณ์ลูกก็สมบูรณ์
ค่ะ ใบอย่างนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ทีเดียว
สมบูรณ์ครับสมบูรณ์แล้วทุเรียนของเราเนี่ยเราจะตัดเนี่ยเราจะไม่แตกยอดอ่อนคุณภาพของเราจะดี
ค่ะ
ไม่มีการแตกยอดอ่อนใช่ไหมไม่แตกใบอ่อนอ่ะ
ค่ะ ค่ะไม่แตกใบอ่อนถึงจะดี
ไม่แตกใบอ่อนถึงจะดี
สำหรับการตัดทุเรียนของป่าละอูนั้นนะคะ เขาก็มีเทคนิคพิเศษค่ะ ก็คือในการตัดและก็บ่มทุเรียนป่าละอูนะคะ ก่อนตัดผลทุเรียนเขาจะต้องงดการให้น้ำค่ะ และก็เน้นตัดผลทุเรียนที่แก่เท่านั้น และนิยมตัดผลในช่วงแสงแดดออกจัดนะคะ อยู่ที่ช่วงเวลา 11 โมงถึงเวลาประมาณบ่าย 3 โมงเย็นค่ะ
การจะได้กินทุเรียนแต่ละลูกไม่ใช่ลำบากนะคะต้องใจกล้าค่ะ
ก็
ความอยากต้องเป็นแรงกระตุ้นเรา
ของดีมันต้องลำบากหน่อยของดีต้องลำบากหน่อยใช่ไหม
ลูกนี้นะลุง
ได้ลูกนั้นเลยชักตะไคร้
ต้องขึ้นไปอีกขั้นเหรอคะ
ชักตะไคร้ให้ถึงให้หน้าเราถึงทุเรียนพร้อมที่จะมือจับได้ขึ้นไปอีกจับให้แน่นไม่ต้องก็ตก ได้แล้วได้แล้วได้
เสียวมากเลยมันสูงมากเลย
เอาได้แล้วชักตะไคร้มา
เดี๋ยวหนูไม่กล้า มือแค่เก่งอะ ตอนนี้ปีนขึ้นมาถึงลูกที่เป็นเป้าหมายของก้ามปูแล้วนะคะเดี๋ยวกำลังจะตัดค่ะลุงบอกว่าให้จับขั้วไว้อีกมือนึงอ้อมไปตัดนะคะ ได้แล้ว ลุงน้อย ได้แล้ว
เมื่อกัมปูได้ลองเก็บแล้วนะคะ ก็จะต้องขอลองชิมค่ะ และลุงน้อยบอกว่าเคล็ดลับของการกินทุเรียนหมอนทองป่าละอูนั้นนะคะ ต้องทิ้งไว้ประมาณ 5 วันหลังจากตัดค่ะ ทุเรียนถึงจะสุกพอดีกิน
นี่ค่ะหลังจากที่เราได้ไปชมสวนทุเรียนนะคะของลุงน้อยแล้วแล้วก็ได้ขึ้นไปเก็บลูกมาแล้วตอนนี้ลุงน้อยก็ผ่าทุเรียนป่าละอูหมอนทองใช่ไหมคะ
ครับหมอนทอง
ให้เราได้ชิม
เชิญครับเชิญครับนานๆนานๆจะได้มาเยี่ยมสวนทานให้อิ่มทานให้อิ่มนะครับ
<laughs> โอ้ยเจ็บ ได้ ค่ะ แหมมือลุงน้อยนี่ไม่ปล่อยเลยนะ <laughs> สังเกตดูเนื้อ
เมล็ดเล็ก
ดูผิวของทุเรียนป่าละอูนะคะผิวเนียนแบบเนียนเนียนเรียบจริงๆอะค่ะสีเหลืองเหลืองไม่ได้เข้มมากแต่ว่าคือเหลืองกำลังพอดีเนาะ
ครับเรื่องกัน พอดี
เดี๋ยวเราต้องลองชิมดูนะคะ
ครับลอง <laughs> หลังจากที่ไปตัดมาแล้วนะครับเราลองชิมดูครับ
ว่าจะอร่อยอย่างที่ลุงน้อยเห็นปะ หวาน หวานนิ่มเนียนนุ่ม
ขึ้น
แล้วเนื้อเยอะด้วยนะคะลุงน้อย
<laughs> ก็ดูสิครับเม็ดรีบนิดเดียว
คือหนึ่งพูนี่แบบกินได้หลายคำมากๆเลยอะค่ะ
ครับ
ทีมงานนี่แอบน้ำลายสอกันเต็มเลยนะ
น้องน้องชิม
อร่อยมากค่ะนี่นะคะเหลือแต่เม็ด คือเม็ดก็แบบไม่ได้ใหญ่มาก
ครับเม็ดไม่ใหญ่เม็ดลีบครับ
แล้วตัวเนื้อก็แบบเต็มพูอะค่ะเยอะมาก
เม็ดลีบเม็ดลีบครับแต่ยาถ้าว่าเม็ดปลาละอูจริงต้องเม็ดลีบเนื้อแน่น
เม็ดลีบ สุดยอดทุเรียนป่าละอู
โดยทั่วไปนะคะ ทุเรียนป่าละอูจะเริ่มมีผลผลิตออกสู่ตลาดประมาณเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคมของทุกปีค่ะ และแต่ละปีนะคะ ทุเรียนนั้นสามารถสร้างรายได้ให้กับชาวสวนที่นี่ต่อคนปีละไม่ต่ำกว่า 300,000 บาทค่ะ
ผลปลาอูนี่ซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภค
ค่ะ
ไม่ตัดอ่อน
ค่ะ
นะไม่ตัดอ่อนอันนี้เป็นหัวใจหลักสำคัญเลย
มั่นใจว่าคือถ้าได้ไปคือแบบไม่อ่อนไม่แข็งแน่นอน
ไม่อ่อนไม่แข็งแน่นอนเลยครับ
และในปีพุทธศักราช 2555 นะคะ สำนักงานเกษตรอำเภอหัวหิน ได้ทำการสำรวจพื้นที่ปลูกทุเรียนในป่าละอู ในตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ พบว่ามีเกษตรกรปลูกทุเรียนป่าละอู 105 ราย รวม 11 หมู่บ้าน ซึ่งมีเนื้อที่ปลูกทุเรียนรวมทั้งสิ้น 1,760 ไร่ค่ะ โดยนิยมปลูกกัน 2 สายพันธุ์นะคะ ก็คือพันธุ์ชะนีและพันธุ์หมอนทองค่ะ ซึ่งหมอนทองนั้นนะคะ มีพื้นที่ปลูกมากที่สุด เพราะเป็นสินค้าที่ตลาดต้องการสูงค่ะ เพราะว่านอกจากจะขายกันแบบเป็นลูกสดๆแล้วนะคะ ทุเรียนหมอนทองยังเป็นพันธุ์ที่นิยมนำมาแปรรูป เพื่อส่งขายสู่ตลาดเมืองนอกอีกด้วย ซึ่งในช่วงหน้าค่ะ ก้ามปูจะพาคุณผู้ชมบุกโรงงานแปรรูปทุเรียนส่งออกรายใหญ่ของประเทศไทย แต่ว่าจะเป็นที่ไหนนั้นพบคำตอบได้ในช่วงหน้าค่ะ
และนี่ค่ะก็คือหน้าตาของเครื่อง IQF นะคะ เครื่องแช่แข็ง